สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องเห็ดฟางรีเทิร์น เหมือนเช่นเคยครับ ผมจะมาแชร์วิธีการเพาะเห็ดฟาง และประสบการณ์ในการเพาะเห็ดฟางของผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำฮอร์โมน เพื่อเอาไว้ใช้กับเห็ดฟาง ซึ่งฮอร์โมนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่ต้องมีในการเพาะเห็ดฟาง เพื่อกระตุ้นให้เห็ดออกดอกไวและมีขนาดดอกที่ใหญ่ครับ จริงๆแล้วฮอร์โมนที่เป็นแบบสำเร็จรูปก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ แต่อาจจะมีราคาที่สูง หรือบางทีเราก็อาจจะหาซื้อได้ยาก ซื้อเข้ามาขวดละตั้ง สองสามร้อย แต่ได้นิดเดียว ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ จะเป็นการดีมากเลยครับ ถ้าเราทำไว้ใช้เองได้ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำวิธีทำฮอร์โมนเพื่อใช้สำหรับเห็ดฟาง สูตรของผมเองครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ จะนำเอาสูตรของผมไปใช้ก็ได้นะครับ โอเค ไปดูวิธีการทำฮอร์โมนสูตรของผมเลยครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนเลยครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างในการทำฮอร์โมน อย่างแรก มะพร้าวอ่อนสามลูก จะเป็นมะพร้าวชนิดไหนก็ได้ครับ แต่ขอให้เป็นมะพร้าวอ่อน สอง กากน้ำตาล สาม น้ำหมัก อี เอ็ม สี่ กระปุกพลาสติกหนึ่งใบ ห้า แก้วพลาสติกหนึ่งใบ และสุดท้าย ไม้หรือตะเกียบเอาไว้คนครับ มาเริ่มทำและดูวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรก ปอกมะพร้าวทั้งสามลูกก่อนเลยครับ พอปอกเสร็จก็เฉาะเอาน้ำ เทลงไปในกระปุกที่เตรียมไว้เลยครับ น้ำมะพร้าวสามลูกจะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นตวงกากน้ำตาลประมาณครึ่งแก้ว เทลงไปผสมกับน้ำมะพร้าวที่เตรียมไว้เลยครับ ต่อด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมัก อี เอ็ม ก็ใช้อีกประมาณครึ่งแก้วครับ เทลงไปให้หมดเลยครับ แค่นี้เองครับ ส่วนผสมของผม สีเหมือนซีอิ๊วดำ สีเหมือนซอสเลยใช่ไหมล่ะครับ จากนั้นก็เอาไม้ตะเกียบที่เตรียมไว้ไปคนครับ คนจนกากน้ำตาลละลาย และคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ คนให้นานๆหน่อยนะครับ คนจนกว่าจะมั่นใจว่ากากน้ำตาลจะละลายทั้งหมด เพื่อให้การหมักฮอร์โมนครั้งนี้จะได้สมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพที่ดีครับ ผมเคยใช้น้ำมะพร้าวอ่อน แทนการใช้ฮอร์โมน ก็ถือว่าให้ประสิทธิภาพที่ใช้ได้ครับ แล้วพอผมลองเอามาหมักดู ก็ให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมากเลยครับ และผมจะไม่ใช้ไข่ในการทำฮอร์โมน เพราะจะทำให้เห็ดและภายในโรงเรือนมีกลิ่นคาว และเห็ดมีดอกสีเหลืองด้วยครับ พอคนให้กากน้ำตาลละลาย และคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็จะได้แบบนี้ละครับ ก็ถือว่าได้ปริมาณที่เยอะพอสมควรอยู่ แต่เรายังนำไปใช้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องหมักไว้ก่อน ถ้าเราหมักสมบูรณ์แล้วเขาจะไม่เป็นสีนี้ครับ แต่เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อน คนเสร็จแล้วก็ฝากระปุกมาปิดให้มิดชิด แล้วนำไปตั้งไว้ในที่ร่ม หมักไว้อย่างน้อยสักสิบวันก่อน ถึงจะนำไปใช้ได้ แต่ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพที่ดี ควรหมักไว้สักสิบห้าวันครับ แล้วก่อนจะนำไปใช้ คนหรือเขย่าก่อนนะครับ ส่วนอัตราส่วนการใช้ ฮอร์โมนหนึ่งแก้ว ต่อน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรครับ แค่นี้เราก็มีฮอร์โมนไว้ใช้ในการเพาะเห็ดฟาง ไม่ต้องไปซื้อแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ